สวัสดียินดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมตุ้มตาสิบสองไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรายการแคสเกมวันอังคารกับวันพุธนะครับตอนตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ อยู่กับเกม Roblox นะครับ ที่มีด่านชื่อว่า Escape Velvet Bobby นะครับ หรือ แปลเป็นไทยตามฉบับ Google เรียกว่าหนีป่าตะวันตกนะครับ แต่ความจริงแต่ความจริงว่าถ้าแปลอันนี้แปลไม่ตรงตัวก็เป็นแปลก็เป็นว่าหนีป่า เป็นป่าอะไรไม่รู้ป่าอาถรรพ์ที่สุดแบบป่า เป็นป่าแบบป่าลึกนะครับ เป็นไม่ใช่ป่าแบบก่อความวุ่นวายขนาดนี้นะครับ ไม่สงบสุขนะครับผม อยู่ในยุคคาวบอยไอ้สงสงสงสารในเธอหนึ่งแสนเอ้ยเพื่อนเกะกะหลบไปอีเพื่อนขวางทางโอ้โหภาพสวย ภาพสวยแต่แต่ไม่รวยนะครับ คืออะไรวะผมผมก็งง พูดอะไรเนี่ย ด่านนี้น่าจะเป็นยุคยุคคาวบอยนะครับ อันนี้ชื่อชื่อแบบของผมแบบ ชุดฟอร์มแบบคาวบอยนะครับผมก็ ในยุคคาวบอยนะครับ ตรงนี้เป็นสุสานกับโบสถ์คริสต์นะครับ เราต้องขึ้นมาทางนี้นะครับอ่ะตรงนี้เราให้โหนสลิงไปเลยอึ๊บจากนั้นเราก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น T ที เอ็น ที นะครับแต่กล่อง อี เอ็น ที เหมือนเกมอันนั้นเลย อ่าแคปปาติคูเลยนะครับผม เออโอ้โหโอ้โหโอ้อย่าอย่าอืมด่านนี้น่าจะมียากมั่งมีง่ายมั่งนะครับ ก็มีนะครับ ด่านนี้น่าจะมีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบก็ได้นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ อ้าวตายก่อนนะฮะ เออ กระโดดตายเลยนะฮะ ตายครั้งหนึ่งแล้ว คราวนี้จะไม่ตายนะ สัญญา เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้โห โดนอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่ไปนะ ขอให้พระลงโทษไปอย่างหนักนะครับผม โอ้โห ต้องรีบไปรีบไป โอเค ผ่านไปได้แล้วนะฮะ ไม่ผ่านนะฮะ ตรงนี้มันมีลาวาหกนะครับ ผมชอบล้อผมชอบลาวาหกนะครับ โอ้โห มีลาวาแบบย้อยด้วย โอ้โห ย้อยเป็นเส้นเลย เฮียงกับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่โหน่งตรงนี้เราก็ค่อยๆไปนะฮะ ตรงนี้อาจจะเป็น เอ่อ อาจจะเป็นขี้ของงูก็ได้นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย หนวดปลาหมึกเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ ถ้าโดนที่มันตายนะ ชิ่งไปแล้ว ต้องรีบไปแล้ว โอ้โห ด่านอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราต้องชิ่ง ชิ่งอย่างเดียวนะฮะ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทองคำนะครับผม ขุมทรัพย์เยอะมาก เยอะมหาศาล ไปเลยทีเดียวนะครับ โห ตรงนี้มีแมงมุมพิษด้วยนะฮะ ตรงนี้เราห้ามโดนมัน โอ้ทำไมเพื่อนไม่ไปอ่ะ ไปสิเพื่อน กินรออะไรอ่ะ อืม อย่า อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นปูนะ ไม่ใช่นะ อาจจะเป็นแมงมุมพิษก็ได้นะครับ โอ้ ตรงนี้ยากแล้ว ยากแล้ว เราต้องไปอย่างช้าๆนะฮะ ในเกมผมเห็นเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ไปทำไมเพื่อนอยู่นิ่งอ่ะโอ้โห ตรงนี้เราต้องเข้าไปที่ลิ้นของเข้าไปปากช่องงูนะโอ้โห น่ากลัวจริงๆนะจริงๆน้ำสิ่งใดเราได้เป็นน้ำ น้ำลายของงูนะครับผมโอ้โหน่ากลัวที่สุดเลย แล้วก็มีช่องอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นช่องอวัยวะของงูนะครับผม โอ้โหถ้า ถ้าโดนนี่คือโดนงูฉกเอออย่า อุ้ย โอเคโอเคไปได้แล้วไปได้ไปได้โอเคโอเค ตรงนี้แล้วก็ออกจากช่องปากของงูมาได้แล้วนะครับ โอ้โหมีซากพืชซากสัตว์อยู่แถวนั้นแหละนะครับผม โอ้โหอะไรวะเนี่ย พังหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านที่สิบหกแล้วนะครับ เฮ้ยกระทิงนั่นโดนเลย โอ้โหกระทิง ทำกูปิวเลย ไม่แน่ใจว่ากระทิงหรือกระบืออันนี้ผมไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นกระบือมากกว่านะฮะ เฮ้ยกระบือมันซ้ายรีบไปดีกว่าเออเฮ้ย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  เราต้องไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว ถ้าโดนกระทิงควิดนี้แบบใช้ไม่ได้นะชบดนะ รู้จักไหม อ่ะไปทางนี้ไหม เอ้ยนั่นโดนเลยโอ้โหตกใจหมดโอ้โหหลอนเลย โอ้โห ปีนจนได้ บินเลยนะ ไม่ได้อะ ออกนอกทางก็ไม่ได้โอ้โหกระทิงโหดนะฮะ กระทิง Roblox นี่แบบโหดมากครับ นะต้องหาทางไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะ ขออนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะ กลับมาแล้วนะครับคือผมจะไปตรงนี้ก็ไม่ได้ไปตรงบ้านเขาก็ไม่ได้นะฮะ โอ้โห อยู่กับแก๊งอยู่กับโจรห้าร้อยนะครับผม หรือโจรแบบ โจรห้าร้อยนะครับ หรือเราต้องลอก ลอกลอกกระบือไป เอ้ยไม่ใช่ลอกกระทิงเข้าไปตรงนู้นได้ป่ะลอกไปในข้อได้ป่ะมีวิธีแล้วมีวิธีแล้ว มาดิมาดิมาให้ได้ดิโอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ เราต้องรีบไปแล้วเออ อย่ามัวยืนตรงนี้ดีกว่าโอ้ผมไม่น่ายืนในมัวนี้เลย ตายยังบ่อยนะฮะ ตอนเด็กโอ้โหไม่มีเซนส์ในการเล่นเลย เราต้องล่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่น มันจะไปถึงแล้วเชียว แต่ตายเฉยนะฮะ ดูแล เข้าไปในคอกเข้าไปในคอกขมอนขมอนเบเบขมอนเบเบกระบือ ขมอนเบเบ อย่าให้มันแตกตื่นสิครับ มาดิมาดิมาดิมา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  ติดอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยติดติดติด โอ้โหไปไม่ทันเลยนะฮะ จะรอให้มันมาบนคอกสักหน่อยนะฮะ มานี่มานี่ come on come on come on เร็ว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 เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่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  เฮ้ยไปได้แล้วเย่ โอ้ยเว้ย ตรงนี้เราต้องวิ่งไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหใจเย็นนะพี่ ให้อยู่ด่านรถไฟด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 อย่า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  เฮ้ยตรงนี้คืออะไรไม่รู้เออตาย คอห้าตายเลยเออ โอ้ย รีบไปหน่อย ไม่น่าจะชะล่าใจเลย ต้องไปใจเย็นใจเย็นเย็น คอขาดแยะ ตัวขาดด้วยตัวแตกเลยเอออย่า คอขาดตัวแตกคอก็แตก แตกหมดแตกทุกที่เลยอย่า ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้กิ้งอะไรไม่รู้นะฮะ เฮ้ยอย่า ค่อยๆไปค่อยๆไป เออโอเคได้แล้ว นะฮะ แล้วก็ไปไหนต่อ ไม่รู้ว่า ไปทางนี้ใช่ไหม ใช่ด้วยไปทางนี้ก็ใช่เออ จบด่านยังเอ่ย อย่าบอกว่ายังอ่ะ เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะฮะ ด่านที่สิบเก้านะฮะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ด่านนี้มีทั้งหมด สิบเก้าด่านนะครับ แต่จะถึง แต่ไม่ถึงสิบเก้านะครับผม อ้าว นี่กูไปไหนเนี่ย เดี๋ยว นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน จบไม่สวยเลย นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับผมจะมีรายการแคสเกมเกมอะไรเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม